ว่า มันต้องให้โดนอย่าง อาจารย์ โอ้โหโอ้ยโดนช็อตนะครับ โอ้โห โอ้โหว่าโยนไงก็ได้ให้โดนตัวเองนะครับ โอ้โหโดน นี่คือปืนดิว นี่คือปืนดิวอันตีผมมาแล้วระเบิดกล้วยตะยวงบอกไปเลย สวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอีกแล้วนะครับ กับ Barrett ในเกม Roblox Hyper Shot นะฮะ ซึ่งเป็นปืนที่จะบอกเลยว่า ขอแค่โดนนะครับผมนั่นแหละครับผมนั่นแหละฮะขอแค่โดนแต่มันยิงไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่า มันต้องให้โดนอย่างนี้นะฮะถึงจะตุยนะครับผม ทำอย่างนั้นแล้วนะฮะโดนเขาสวนแน่นอนเพราะว่าภายในปืนนะครับผมบรรจุกระสุนให้เพียงแค่หนึ่งนัดนะฮะยิงเสร็จต้องทำการ reload นะครับผม จะไม่สามารถยิงเบิ้ลยิงรัวได้นะฮะ อาจารย์เข้าหัวซะด้วย <laughs> นี่คือระเบิดน้องขิงนะครับ แล้วก็ระเบิดกล้วยลุงกล้วยตะยวงนะครับผมโอ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้ยบอกเลยนะฮะยิ่งเวลขึ้นไปเรื่อยนะครับยิ่งเจอแข็งๆตึงๆทั้งนั้นนะฮะ บอกแล้วอันตีผม กล้วยสวนตะยวง <laughs> ตุยไปเลยนะครับ ไปฮะไปกันต่อครับผม โอ้โหสไลด์มายิงมันจะเทพเกินไปเลยพี่ชาย <laughs> มันจะกล้วยตะยวงมาโยนใส่ผมโอ้ยเกือบตกน้ำโอ้ยเกือบตกน้ำโอ้ยเกือบเกือบเกือบ ไปกันต่อฮะกับบาเลตของเรา นัดเดียวต้องให้โดนนะครับ ถ้าไม่โดนนี้บอกเลยเข้าร่างมะม่วงแน่นอนนะฮะ โอ้ โอ้โห บอกเลยนะมีแต่ แม่นๆตึงๆทั้งนั้น ไงก็ต้องสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ เอาเอาโอ้โห อาร์ พี จี หัวปีมกราก็มานะครับ โอ้โห โอ้ยโดนช็อตนะครับ เอาโดดมากงี้เข้าทางสิครับ แต่นิ่งๆที่จริงผมแหลก <laughs> โอ้โห หล่อเกินหล่อเกิน skill แรกก็จะเป็นวิ่งเร็วนะครับผมวิ่งเร็วสไลด์เร็วนะฮะส่วน skill ที่สองนะครับผมเลือกมาเป็นเติมเลือดนะครับผมโยนบอลน้ำลงพื้นหรือว่าโยนไงก็ได้ให้โดนตัวเองนะครับ โอ้โหโดนอีกแล้วส่วนท่าที่สามนะครับผมเป็นระเบิดกล้วยตะยวงนะครับผมซึ่งจะปากล้วยไปประมาณ ห้าถึงหก ลูกนะฮะแล้วก็จะเป็นระเบิดอีกทีนึงนะครับผมโอ้พายุตอร์ปิโดใคร โอ้โห โดนอะไรครับเนี่ยโอ้โหโดนพิซซ่าฮัทคอมพานี ไปฮะไปกันต่อ นี่คือปืนที่โอ้โห นี่คือปืนที่ผมอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนะครับผม กว่าจะครบหนึ่งล้านนะโอ้ย โอ้โห นัดเดียวจริงๆนะครับปืนนี้ไอ้ อาร์ พี จี ของพี่แก เอาขอนัดหนึ่งเหมือนกัน ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเด้ไอ้แหลมขึ้นไปทำไมก็บนได้ยังยิงไม่โดนเฉยเลยกู ไปกันต่อฮะ โอ้ โอ้ยไม่โดน โอ้ไปก่อนไปก่อน อุ้ยวิ่งติดวิ่งติด ไป ยิงเสร็จแล้วหนีวิ่งเสร็จแล้วหนี <laughs> ปืนมีแค่ลูกเดียวครับผม เปรี้ยวมากไม่ได้ ไป เพิ่มเลือดนิดหน่อย ต้องอ้อมวนไปเรื่อยฮะ หาจุดยิงไป ไม่ใช่เอาเพื่อนเราไปเก็บแล้วเฮ้ยเอานะเพื่อนเรานี่หว่า เห็นตัวแดงๆอันแน่ทำอะไรนะ อันตีผมมาแล้วระเบิดกล้วยจะยวงบอกไปเลย เอา double ยิงทะลุสองโอ้โหนอนตายกันเกลื่อน ถือว่าฟลุกนะฮะช็อตเมื่อกี้ โอ้โดนเฉยโอ้เพิ่มเลือดไปขออนุญาตสับกระสุนนิดนึงนะครับวนไปเรื่อยๆนะครับผมวิ่งวนไปหาจุดยิงนะฮะ จะเวบจะเวบจะเวบ ไม่โดนแล้วเราก็เพ่นครับผม ไม่โดนแล้วเราก็เพ่นแบบนี้นะฮะเฮ้ยอะไรวะอย่าพี่พิซซ่ามาได้ไงเนี่ย เอ้าโห จาน ไปก็เราเด้อ ลืมใส่กระสุนโอ้ยเลือดจะหมดโอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ย กระสุนก็ไม่ได้ใส่ โอ้จานตรง เอาโดนโดนโดนแบบนี้มีโดนอีกครับ เติมเลือดนิดหน่อย ส่วนกล้วยตะยวงโอ้เรียบร้อย <laughs> ไปก่อนดีกว่าเว้ย เอา yes เอา เอาโดนระเบิดตัวเอง <laughs> รับรางวัลสักครู่นะครับ ไปกันต่อฮะ โอ้โห เอาแล้วเจอโจทย์ ตึกไหนวะ โอเคเจอแล้ว เรียบร้อย นี่ขาขาด <laughs> ว้ายโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว หมุนหมุนหมุนวิ่งวนไปเลยครับ โอ้โห เจออันติกล้วยตะยวงเข้าไป ขออนุญาตเปลี่ยนกระสุนสักครู่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งลาย โอ้โห พิซซ่าพิซซ่าอีกแล้วกดอะไรวะเนี่ย <laughs> เกมที่มันเพลินดีนะครับผม แรกๆก็เพลินฮะ หลังๆนี่โอ้บอกเลยมีแต่แข็งๆ โคตรตึง เอามาเป็นอีกเกมหนึ่งที่ตอนแรกกะว่าเข้ามาเล่นเฉยๆนะฮะเฮ้ย แต่ดูแล้วโอ้โหเรตติ้งเยอะนะฮะเล่นไปเล่นมาอ้าว ของแท้เกมนี้ของแท้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกม แก้เบื่อได้ดีนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ หอไหนวะ หอนั่นนั่นเองอ่ามานะฮะเราจะได้ศึกดวล sniper กันแล้ว โอ้ อ่า โอ้ยเขาก็ยิงผมเหมือนกันนะครับ เอาโห ไปดีกว่าเว้ย จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์แรกนะฮะ ด่านที่สองก็จะโหวตเป็นอะไรกันนะฮะ เรโทรดีกว่าเรโทรคอสโลส นะครับผมไปกันต่อกับบาเลตนะฮะ ด่านเดิมนะครับผม ชุบ ต้องวนหาที่ยิงไปเรื่อยนะฮะ สไตล์บาเลตของเรา ชุบชุบ โอ้โห สกาเลเก้สกาเลเก้ก็มา สกาเลเก้ก็มาจัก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 มีหรือเปล่าตรงนี้มีหรือเปล่าอะดุยดุยดุย ระเบิดน้องขิงระเบิดระเบิด พี่กล้วยเราเฮ้ยอันเน่อันเน่ อันเน่ จะไปไหนละจ้าบุยบุย วนหาที่ยิงไปเรื่อยฮะ โอ้โหโอ้โหถ้าโดนนี่โคตรหล่อ ไหนแล้ววะ โอ้โหกล้วยตะยวงบอกเลยโคตรเด็ดโคตรแรง นะฮะขออนุญาตเปลี่ยนกระสุนเล็กน้อย ปุ๊บ ย้ายที่ยิงไปเรื่อยฮะ ยิงไม่โดนแล้วก็เพ่นนะครับผม <laughs> เพราะว่า นัดหนึ่งนี่รีโหลดนานนาน เรียบร้อยเพน ขออนุญาตเติมกระสุนเล็กน้อยนะครับมันต้องมาแล้วมันตามมาแล้ว เอ้า ไปไหนวะเนี่ยกู <laughs> ไปต่อฮะเพลินๆไปครับผม ถือว่าเป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีนะครับผม เรียบร้อยโอ้โหพี่แกของแรงมาด้วยไหนขอลองซิ ขอ <laughs> หน้าไหม้เลย <laughs> เฮ้ย วู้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  มันคือยิงโดนยากแท้อาจารย์ <laughs> โอ้โหหัวปีแม่งโคตรได้โดนเลย มันเป็นไปได้ยังไงนะ โอ้โห เอาโดนอีกแล้วนะ โอ้โหนี่มากับดวงจริง บึ้ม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 ให้แหลก โดนไปอีกหนึ่งนะครับ พร้อมกับระเบิดกล้วยโอ้ยโอ้ยไฟช็อต อุ้ยไปก่อนเว้ย เยอะเหลือเกิน เลือดก็ไม่มีด้วย <laughs> เอาไหม้ก่อนอีกเอ้ยมองก่อนอีก อ้าวโอ้โหตกน้ำซะแล้ว <laughs> ไปต่อฮะบอกเลยฐานฐานเราถึงฐานเขาแป๊บเดียวนะฮะเปิดท่าหนึ่งสไลด์สไลด์ไปปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเหยียบนู่นเหยียบนี่ไป วู้วู้ แบบโอ้ย นึกว่าจะตามมา โอ้โห โดน เอ เค ยิงนะฮะ ปืนกระบอกแรกที่โคตรดีโคตรตึง เอ้าเพื่อนผม เอ้า โอ้ยมันเปิดอันนี้มาอีกแล้ว ขออนุญาตสับกระสุนเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้จับบาเลตเลย <laughs> ศัตรูเข้าถึงเนื้อถึงตัวตลอด โอ้โหโอ้โหลอยไปไหนวะเนี่ยลงไปดีครับจาน เอาขึ้นมาได้ไงวะ เอาขึ้นก็อยู่สิ วู้ฮู้ วู้ฮู้ อย่างนัวอย่างมั่ว <laughs> ไปต่อฮะ วันนี้แตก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 มาแถวนี้นะ นั่นไงผมว่าแล้วเพิ่มเลือดไปก่อน ขออนุญาตสับกระสุนเล็กน้อยนะครับ ว้ายจากไหนวะโอ้ย เพิ่มเลือดเหรอโอ้เป็นผีอีก ตายยากตายเย็นจังหวะ เดี๋ยวให้หมุนเดี๋ยวให้หมุน อะแตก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  อะแตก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  กล้วยตะยวงบอกเลยโคตรแรง <laughs> ไปไปเหยียบต้นไม้ไปครับโอ้โหคนหรือหงอคงเนี่ย บอกเลยถ้าไม่มีท่าแรกนี้โคตรเหงา เก็บเลือดมาเพิ่มเลือดให้เต็ม <laughs> แล้วไปกันต่อนะครับ เอาเย่ เพ่นครับเพ่นงานนี้มีเพ่น กล้วยตะยวงกล้วยตะยวงกล้วยตะยวง ไหนมันแตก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 แค่นี้เนี่ยฮะ ไปก่อนเว้ย อ้าวจะลองดีกับกล้วยตะยวงเหรอ กล้วยฉันมาแล้วนะ ไปก่อนละครับผมขออนุญาตสับกระสุนโอ้โหแม็กหนึ่งยิงสองนัดถึงไหมเนี่ย โอ้เย่โอ้ยโอ้โย ขออนุญาตสับกระสุนสักครู่นะครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมัวแต่ส่อง ไปกันต่อ <laughs> เอาล่วงซะแล้วไปแล้วกับกล้วยตะยวง โอ้โหถ้าโดนนี้บอกเลยโคตรเท่ช็อตเมื่อกี้แต่ไม่โดน <laughs> สัตว์ใจจัด จุ๊บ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  ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ ได้นะไม่อร่อยอร่อย โอ้โห รัวๆไปครับผม โอ้ ขี้ขบขี้ขบ <laughs> ไปครับเอาโหไม่โดนเฉยมันจะโดนได้ยังไงแล้วก็ยิงมั่วขนาดนั้น ไปครับนะไปครับนะ เห็นก่อนละโว้ย โอ้ยกระดุกกระดุก ล่อลวงปีศาจล่อลวงเข้ามา ไอ้โอ้โหยืนนิ่งขนาดนั้นยิงไม่โดนเฉย ไม่ได้ปืนยาวเหรอปรยสิบเอ็ดเหรอจ๊ะ <laughs> อุ้ยแต่ยกลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้โหตกแมปอีกแล้วไปกันต่อฮะ ไฟโนไฟโนไฟโน แอบทำไม โอ้ยหน้าบ้านเต็มเลยครับผม โอ้เย่ ตรงนี้มีแน่ กล้วยตะยวงโอ้โหแฮตทริกไปเลยกล้วยตะยวงอ่ะ ไม่มีงานนี้จัดให้ทั้งเครือ เอาเย่ ฮ่าเรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคนะครับผมจดไปสองด่านติดๆนะฮะสำหรับบาเลตกับกล้วยตะยวงและระเบิดน้ำขิงนะครับ